กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องไพรัตพากินพาเที่ยววัตถุมงคลทราเวลนะครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท นะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าเรานะครับเป็นลูกอมชานหมากรุ่นหมีกินผึ้ง รวยล้านล้านนะครับ สำหรับรายการจัดสร้างนะครับก็จะมีเนื้อชานหมากนะครับโค้ดเงินกรรมการจะสร้างอยู่ที่109คำนะครับแล้วก็เป็นเนื้อชานหมากจะสร้างอยู่ที่ 5,009 คำนะครับ หล่อให้เป็นทรงกลมนะครับพอหล่อให้เป็นทรงกลมนะครับเสร็จก็จะมีการปิด ภายในนะครับก็จะมีการ ฝังตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุดไว้ด้านในนะครับแล้วก็ปิดทอง ด้านนอกนะครับ ลักษณะจะเป็นรูปทรงกลมนะครับก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับวันนี้ผมมีมาให้ชมนะครับ6คำนะครับ เดี๋ยวไปดูคำแรกกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับผม ครับ แกะเลย พอเราแกะออกมานะครับนี่ครับด้านหน้านะครับปิดทองนะครับ ลักษณะเป็นทรงกลมนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ ลักษณะของเนื้อนะครับผม ก็นี่ครับ ด้าน หลังเป็นติดจีวรนะครับแล้วก็เส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ นี่ครับ โอ้อันนี้ นี่ครับ เส้นชัดเลยนะครับผม โอ้ติดเส้นมาชัดเลยนะครับ จะปั๊มนะครับ code number นะครับ อันนี้เป็น code number นะครับนี่ครับสล273นะครับอันนี้เป็น code number 273นะครับ นี่ครับผม273นะครับนี่ครับโฟกัสก่อนนะครับผม สวยงามนะครับ มีอยู่6คำด้วยกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับ เผื่อมีพี่ๆนะสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นโค้ด3123นะครับ นี่ครับ ส่วนคำนี้นะครับ เป็น code number 2316 23โทษทีครับ2312นะครับผมนี่ครับ ผมแกะให้ดู เดี๋ยวแกะให้ดูทุกคำเลยนะครับ คำนี้เป็น1462นะครับ ครับ1462คำนี้นะครับเป็น4804นะครับ4804นะครับ มาลุ้นครับคำนี้เป็น ต่อโค้ดเป็น2928นะครับเลขสวยเลย2928นะครับผม มีทั้งหมด6คำนะครับผม รุ่นนี้น่าเก็บสะสมนะครับเพราะว่าขั้นตอนทุกอย่างทำด้วยมือนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรและก็ Facebook ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ